แต่ปีนี้มันเป็นแบบระบบออนไลน์คือเราสมัครใน
พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ถึงวันที่ห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ส่งเอกสารอย่างในออนไลน์หมดครับ ใช่ใช่ครับ
สอบถามแผน
อันนี้ครับ ครับแจกฟรีครับผมครับ ครับครับ ครับครับ ครับผมได้ครับ อันนี้ถ้าสมมติครับ ถ้าสมมติว่าจะจะนะครับ อ่า ใครมีมีลูกมีหลานนะครับ หรือว่าอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปถึง ยี่สิบห้า ปีครับ วุฒิการศึกษาม หก ครับ ก็ ปีนี้พิเศษคือกองทัพบกนะครับ กองทัพบกเป็นปีแรกไลน์ครับ เป็น one stop service ครับ อ่าคลิกเดียวจบนะครับ ในเว็บเลย ปีนี้ในส่วนของกองทัพบกเองเปิดรับสมัครประมาณพี่น้องชาวแม่ฮ่องสอนที่มาเดินตลาดทุกท่านครับ วันนี้ผมก็มาจากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่เจ็ดนะครับ บ้านม่อนตะแลงครับ วันนี้ก็จะมาประชาสัมพันธ์เรื่อง ก็เข้าไปดูได้เลยครับ ครับ ครับ แม่ เรียกกระหอมนะครับครับ ครับแม่ครับขอบคุณครับ ครับ